เล่นนะอยากได้จริง
อ๋อขอโทษแล้วกัน
แต่ชาร์กเป็นฝันตาวับเหี้ย
โอ้โห
กลับเถอะ
เอลสู้โดนนะ
ไอ้เหี้ยมันเลือกเดินไปอีกก้าวหนึ่งอะบอกไว้สัตว์เอ้ย
เออเกินละ
เหี้ย
หืมเอ้ยลิงมันเต็บเหรอฮะลิงมันเต็บเหรอฮะหืมลิงมันเต็บเหรอฮะ
ที่ไหนเยอะ พร้อมคิตตี้ลงไป
เอ้ยกดผิด
ไอ้เป้
กดผิดกดผิด
ให้ผอมเล่นเถอะไป ไม่ใจไว้เฮีย มันเบิร์ด
พร้อมใจเย็นมันล่างมันเยอะ
เฮ้ยทำไมมันพุ่งไม่ไปวะ
โอ้ให้ผอมเล่นไปเอ่อยื่นโทรศัพท์ให้ผอมไป
พร้อมเยอะล่างเยอะ ไม่ได้อยู่วิไลครับ ถ้าอยู่วิไลมีจริงมีสลับโทรศัพท์เล่นอะ
โอ้ยเหี้ยคิ้วเลยสัส
โอ้ยพร้อมฟังกูแหน
บอกแล้วไปเล่นเล่นยากนะตอนเนี้ย
ชายกูไม่มีฟิกแล้วนะ
คิ้ว
อืม
เจ็บปะเจ็บปะ
ยิงนี่นะเปิดอยู่
เอาเอาเออ สวย
ไอ้เหี้ย
เออตอน ตอนนี้กูไม่ได้ stream ไม่เป็นไร
พูดไม่ฟังอะกูบอกว่าถอยก่อน
เห็นมันกำลังมันเลยเฮียไม่ได้เล่นนานตัวนี้มัน
เป็นไงไรเหี้ยมันไหมนะ
อืมแผบเลย
โว้ยเฟิร์สบัตเลยเหี้ยเลือดเป็นกอง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
กระตุกกระตุกก้นมันด้วย
อืม
มันสะดุ้งเล่น
ไปลิงอยู่นะลิงอยู่นะสามตัวตรงนั้นนะ
เหี้ยมันตก ล่างเยอะนะไม่ได้ไปโซนนะ นาเคคีไปนะไปล่างนะ
สามสี่ สี่
เมื่อ
ครับ
ไม่มี skill เล่นนะ โอ้ลิงมาเหี้ย
โอ้โห
โอ้เฮียไม่ไหว
โอ้โหเอ้ย
จบเลยพร้อมเสียเลย
ไม่น่า
มึงมันแบบนี้ไม่ดีเลยอ่ะไม่ดี ไม่ดีจริง
ไอ้ลิง
แล้ว
ตัด ไม่ไหว เออ
ๆไม่เป็นไรได้อยู่
โอ้ยเฮียลิงแม่งเอาว่ะ
ล่างสองตัว
โอ้โหไอ้เป้กูแค่จะมาทิ้งวาดไม่ใช่กูไม่เอา
ตัวฮะ
กูก็นึกว่าไม่เอา
เหี้ยเป้รวยแล้วอัน
ก็กูเห็นมันเดินกูก็นึกว่าไม่เอา
ฟิกแล้วฟิกแล้ว
อืมยิงไม่โดนเลย
ผมเอาคลิปกลางแล้วแหละรวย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 
ตอนนี้ยิงไม่โดนเลยวะ
เฮ้ยเอรันดอร์อยู่นี่ โอ้ยกูโดนลิงกูโดนลิง
อุ้ยลิง
พอนาวพอแค่นี้พอ
กูก็เอาแค่นี้แหละ
พักก่อนนะมันขึ้นไปบนแล้วนะลิงอ่ะ
เอา
เอาเลือดไปดิเก็บเลือดไปเก็บเลือดไป
เอาอาร์ต
โฟมออกโฟม สวยเป้
ผมไม่ได้ไปนะ
ไม่มีสกิลเล่น โอ้โหสวยจัดดึงกู
เฮ้ยนอนไม่ทัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยแครี่กูหลงแล้ว กันให้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเยอะนะเยอะนะ
เอาปะเอาปะ
ตะไม่มีคนไม่มีคนตาม
เชี่ย
สวย
ถ้าถ้าถ้ากูดึงโดนแม่งสวยวะแต่แม่งดึงไม่โดน
อืม คือเขียวความติดกู
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เอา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 ป้อมเนี่ย
ผมไม่
เอามาตีเลย ลิง
โอ้ เหี้ยเอ็กซ์คิวได้ได้สัตว์ Your team has destroyed a tower. Shut มาแล้วผม
ดูจังหวะที่
เฮ้ยมาช่วยลิงหน่อยมาช่วยกวาดลิงหน่อย
ลิงไปนู่นแล้ว ไปนู่นนะ
เหี้ยเว้ย
เฮ้ยเหี้ยดูดูตลกนึกว่าจะเดินกลับทางนู้น
เรียบร้อยดิ
ขึ้นมา
ถอยเลยถอยเลยเป้ถอยไปเลย
หลายคน
กูคิดว่ามันจะเดินไปข้างหน้าเหี้ยเดินสวนอีก
เลยเยอะกูตีธรรมดา
เดี๋ยวขึ้นไปบนให้
เฮ้ยเฮียไม่โดน
นาวหลังเข้าแล้วโมทอส
อืม
โอ้เจ็บจัด
ล่างไม่มีคนกันแตกนะโฟม
เฮียกูต้องอยู่เฝ้าอ่ะเฮีย
กูเคลียร์ให้เดี๋ยวกูเคลียร์
ไว้แบบไอรอนและบางส่วนเป็นลูกลิงถูกจับขังในรังที่ท้ายขนส่งสัตว์เลี้ยงถึงแม้ลิงเหล่านี้ส่วน
อยาก
กลับแล้วกูกลับแล้ว
แต่เราเห็น
เหี้ยลิง
ก็เกิดจากอะไรครับ เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่าห้าเท่าช่วยขจัดรังแคและความคัน
ไอ้ลิงแม่งรอกูแน่เลย
ผมนะคะชาวบ้านผู้เลี้ยงวัวและควายในพื้นที่ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเขาจับกลุ่มคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะพร้อมกับเฝ้าระวังวัวและควายที่เลี้ยงไว้เพื่อป้องกันไม่ให้สูญหายหลังจากมีโจรเข้ามาขโมยวัวและควายของชาวบ้านหายไปเมื่อช่วงที่ผ่านมารวมแล้วกว่าสิบตัว
ดักอยู่พร้อมถอยเลยถอยเลย สวยหนาวเจ็บจัด
โดยคนร้ายเข้ามาก่อเหตุในช่วงกลางคืนนะคะตีหนึ่งถึงตีสามซึ่งเป็นช่วงที่ชาวบ้านกำลังหลับพักผ่อนก็คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มผู้ค้าวัวควายหรือพวกที่ติดยาเสพติดในพื้นที่นะคะจากการตรวจสอบค่ะพบว่าครั้งล่าสุดเนี่ยเกิดเหตุ
เดี๋ยวกูเคลียร์คีปให้กูเคลียร์
อืมอืมเคลียร์ก่อนเดี๋ยวโซนไว้เล่น
วัวของชาวบ้านซึ่งเนื่องจากมีการประกาศ
เวเลสมันก็มันใช้ได้เหมือนกันด้วย
เราท้ออยู่นี่นะ
เพื่อหาเบาะแส
มึงมันไอ้เหี้ยแต่กูตามไม่ทันมึงเข้าใจไหมกูช้าตัวกู
ชุมชนกว่าหนึ่งกิโลเมตรเพื่อเตือนคนร้ายช่วงกลางคืน
พอกูช่วยใครไปได้แล้วกูหงุดหงิดมึงเข้าใจปะ
โดยหลังเกิดเหตุการณ์ทางชุมชนได้จัดกำลังชาวบ้านออกตรวจตราพื้นที่แต่
งูเหนียว
แต่กูยังคุยเข
แค่การป้องปรามเท่านั้นนะคะดังนั้นก็อยากจะร้องขอให้ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไม่ถึงว่ะโฟก
คิกซี่เจ็บจัดนะคิกซี่เจ็บจัด
ลิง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 
คิกซี่ไบโอเจ็บจัดนะ
เฮียลิง
สวยโฟก
กูอยู่ล่างนะ
ตูดไปหนึ่งที
คลิปกลางไม่มีว่ะ
ล่างเข้า
ตีเลยตีเลยตีเลยโอตีอยู่มา
โอ้โห
เอามังกรเลยได้ไหม
เอาอยู่โฟมเอาให้อยู่ แต่โฟมแย่นะช่วยโฟมตีดิ โฟมเพิ่งเอาดาร์กมาด้วย ฉันจะได้แต่โทษตัวเองทำไม
ไปที่บนห้อง
Holy Dragon has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ใช่ไปหามึงละ
วิ่งตรง
กูลองไปเพื่อน
อือหือ
เฮีย เลือดกูน้อยเลือดกูน้อย
ไม่นะเพื่อน
เหงายังไม่นอนอีกเหรอ
ไหว
ยังไม่นอนอีกเหรอ
ลิงยังไม่ตาย
มันจะช้านะผม
เออวะไม่ไหววะไหวไหม
ไม่ไหว
โอ้
โดนลิงโดนลิง เอ็กพีคิวไปแล้ว
โอ้เหี้ยไม่ไหววะ
เอ้ยยังไม่เสียเว้ย เดินไปโซนดาร์กเลยให้ปล่อยผอมคนเดียวเลย
ดึงแล้วดึงแล้ว
อืม
เลยลิงลิงลิง
ปล่อยได้ ไม่ต้องออกแหวนเพราะว่าไอ้นาวมีวาด
กำลังไปกำลังไป อืม
ลิงมา
โฟมไม่ได้โฟมเล่นอย่างนั้นนะ
เยอะไปเยอะไป
ลิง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 
ไอสัตว์เอ้ยกดแข็ง
โอ้โหเฮียกูระเบิดก่อนโดนเอ็กซิคิวว่ะมา
ไม่นอน
อืมจบเลย
พูด เอ้ย
พร้อมพร้อมระวังวะมัน ไม่ไม่เหมาะเลย
ไม่ไหว
เออ
กูไล่เมธแต่แม่งมันเดินกลับวงไปหาเพื่อนมัน
สวยน้ำถอย สิบวินะน้ำกูเกิดอะ
เจ็บไปเจ็บไปเจ็บไป
น้ำไม่ไหว
เอ้า
จะโชว์เลยไอ้เหี้ย
น้ำ โชว์เฮียช็อตนี้โยนนะไม่โชว์นะ
<laughs> กดผิดไอ้เหี้ยไปกด double click
แต่ว่า
โอ้ยเฮีย
ไม่จะโชว์อะไรหรอก
โอ้แตกว่ะ
ได้เกมสู้หมดถอนไม่ได้แล้ว
โมทอสแม่ง เฮ้ยสวยใคร
มีล้างอะดิ
ล้างล้างล้าง
โอ้ย
ปล่อยปล่อย
ไม่ได้ว่าต้องเชนซีซีกันให้ดีกว่านี้ว่ะเป้
อืมอืม
เพราะถ้ามันล้างกูแล้วเหลือยกมึงอะ
กูยก เออ เฮ้ยลิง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 
เฮ้ย ช่วยแล้วนะช่วยแล้วนะ
เชนพีซีให้ต่อ
สวยเป้สวย
เฮ้ยกูโดนกูโดน
กูไม่ถึงไงมึงเข้าใจปะ กูพยายามกูเดินไม่ทันไอ้เหี้ย
ไวโอขึ้นไปเอากับแครี่เอ้ยกับอันนี้กับเมดกับเมดขึ้นไปแล้ว
เยอะเยอะเยอะ เยอะ
ผมผมเอามันเออ ไม่ใช่อะไรหรอกกูเดินไปช่วยไม่ทันไอ้เหี้ยเรื่องของเรื่อง
นู่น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 มันจะออก
อยู่เล่นได้ปะกูว่ากูต้องดึงใครได้สักคนของเขาสักคน เอาเอาก่อน
โอ้ยเหี้ยเออเอาวะหนาวจริง
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
อือหือ
ฉายแม่งดูดอย่างสวยหนาวกลับเลยไอ้เหี้ย
แต่แม่งไม่มีใครไหวเหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
ถอยเลยถอยเลยอย่างเงี้ย เจอ
อืม
ลิงนะไอไอโฟมลิงนะเว้ย
คือเมื่อกี้คือกูดูดแบบโอ้โหไอ้เหี้ยถ้ามีแบบ
สวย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 ถ้ามีโฟมอยู่อะ
ดวงนะ
เออ
ตัวอะไรก็ได้ที่แบบ
ตัวไหนก็ได้ที่มันล้วงอะ
ซวบลงมา คือเมื่อกี้เข้าใจว่าเป็นเอลซูไอ้เหี้ยมันยิงไม่ทันอยู่แล้ว
อืม ใช่
เดินไปก็เข้าไปตายไม่เนี่ยกูบอกดิ
อืมตายอีกตัวแน่นอนละ ทำได้แค่ยื้อชีวิต แต่ถ้าเมื่อกี้ช่วยพร้อมทันไอ้พร้อมน่าจะได้ส่วน
เออกูกระชากมาแล้วไอ้แต่มันไม่ไหววะ
อืม มึงกระชากมาแล้วไงแต่กูยังไม่ได้ดูดแต่ตอนนั้นอะ
เออ
มึงตายก่อน
เออเหี้ยกูตายก่อน
คิกซี่เจ็บ คิกกลางก่อนสวยเลยงั้น
เออพร้อมไล่ไบโอเลย
แล้ว
โอ้โห
โดน
โฟมโดนนะ
เดี๋ยวอยู่อยู่ใช้กูไม่ได้ไปนะ
อืม
เสียร่างก่อน
โหเฮียดูมัน
ซ้ายซ้าย
เดี๋ยวมันจะแตกแล้วนะ
โอ้โหดูมันยิงกูดิ โฟมโดนนะ สวยโฟม
สวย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 
ไอ้เชี่ยแม่ง กูพลาดจริงไอ้เหี้ยเอา
พร้อมลึกไปไม่ทัน ถอยถอยถอย
ถอยถอย
ไป เออเอาดิเอาดิช็อตกูก็ไม่ตายเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ย เอาต่อ
ไม่ตายเหมือนกันกูรอจังหวะมึงพุ่งเลยอยู่
กูว่าโมทอสเนี่ยมันมันแพ้ตัวเดียวใน carry ไอ้เหี้ยแพ้สลิมกับฮายาเตะ
อืม
สองคนนี่แหละ ไอ้ฮายาเตะนั่นข้อยกเว้นในสัตว์ตัวเก่งตัวโกง เฮ้ยเหี้ยสปิดแล้ว
เฮ้ยมันไม่เห็นวาดเรานะ
ทำอะไรโมทอส เออ แอบอยู่นั่นเอง
เอาเอาเอา
เฮียมันจะตายแล้ว ลิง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  นี่กูพักทัน เออกูฆ่าลิงแล้ว
คือต้องได้ไอ้เหี้ยเข้ามาขนาดเนี้ย
อืม
กลัวเป้ตายนะ
ลิงตายแล้วนาว
อืม
ไม่มีตัวล้วงละคาดแค่โมทอสตัวเดียวที่ล้วงได้ ดาร์กไหมเอาได้ป้อมนี้แล้วถอยดาร์กไหม
ได้
เพราะว่ามันสโลว์
บนนะบนนะบน
เดี๋ยวเกิดมาเดี๋ยวการบ้านให้เดี๋ยวการให้เดี๋ยวการให้มันกำลังไปนะสามตัว น่าจะถามอยู่ไอ้นาว
เมื่อกี้มันดันบนมา
มึง
คือบนเราแตกได้ไงไม่เหี้ยงง
โอมระวัง เจ้าที่กูตายไง
แล้วตรง
โฟมตายแล้ว เป้ไม่ทันนะ โฟมอย่าเพิ่งเข้าไป เข้าดูก่อนนะอย่าเพิ่งเดินกระส่งนะ พวกแครี่กูเนี่ย
มันล่างมันล่างอย่างเงี้ย
มันล่างนะเว้ย
เดี๋ยวไปกันให้
อ่ะ คีบเข้าคีบเข้า
เปรียบใจเธอเหมือนดังทะเลเลยอะ
อืม ไอ้เหี้ยจะต้องยังไงดีวะเป้จะให้กูดูดก่อนหรือว่ามึงจะวางอันติก่อนดีวะอันติมันกี่วิ
กูต้อง กูต้องขายอะไรก่อนดีใช่ไหมขายอะไรออกอะไรดี
นั่นน่ะ ไอ้ลิงลิง
อุ้ยเอเลนดอร์จะแตก
เหี้ยเอ้ยอยู่เยอะว่ะ
ไม่เอาดาร์กเลย
ไม่อันติมันกี่วิวะเป้ดูดิ
เขียนตีค่ะ
มึงอะของมึงถ้าใช้แล้วมันกี่วิ ยี่สิบหรือสิบ
ใจเย็น
เดี๋ยว
อืมสปริน
สปินละสปินละ
สปริน
อืม
จบ
อืม
โอ้ย ไวโออยู่อ่ะ
มาไฟแค่บางจังหวะ
มามามา
จะเอาบนหรือจะเอากลาง
ลิง
เอาบนก่อน
ติดขีบวะเป้
เออโอ้ยเหี้ยลิง
เหี้ย
จัด โทษราชา
คิกซี่จะแตกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูลืมนึกถึงลิงไว้ด้วยนะไอ้สัตว์
ครับละ
ใช่กูหนีแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรหนาว
มึงย้ายกูไปยังไงพร้อมบ้าเปล่า
ไม่ดูยังอยู่
อยู่ไปก็ตายแน่นอน
เฮ้ยกูถอยถูกแล้วเหี้ย อืมจริงแม่งวิ่งมาแล้ว
เล่นยากเว้ย นั่นแหละหนาวมึงทำได้แค่ปักวาดให้เห็น
กูควรขายอะไรออกอะไรดีวะ
ถ้าว่าโคตรค่ายอะไรล่ะ
อุ้ย
เอาแล้วมันเอาแล้ว
มาแล้วคิกซี่มายกแล้ว
ขายอะไรออกอะไรดี
นั่นแหละโฟมสวย โฟมออกก่อนได้ปะเออ
สวย สวยปะ
นาวๆใจะเย็น ไอ้ดาร์กแม่งน่ารักว่ะ
เอ้ยลิง
เดี๋ยวเอ้ย
คุณรู้ดี ว่าแค่เนี้ย ฉันยิงไม่พลาด
เอ้ยลิงไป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 
เล่นได้เลยนะช็อตนะกูกล้าเล่นแล้วนะเรามีดาร์กอะ แล้วมันเหลือสามคนเองอะลิงอยู่สายอะ
ลิงนะ
กูลังไปกูลังไป ลองมันออกมาลองมันออกมา
ดึงโดนนะลิงยังอยู่ในป่าอยู่ เป้กดแข่งไว้
กูไล่แล้วกูไล่แล้ว
ยืนกันลิกูยืนกับเป้อยู่ หนาวยิงไปหนาวลิงอยู่ขวา ดูล่างให้ดีนะโฟมเกิดมาเคลียร์ล่างที
เฮ้ยเฮ้ยล่างล่างลิงเข้าลิงเข้า
อืม
กูไม่มีอันติใช้
ลิงหวาพายตัวอยู่นะ เล่นเลยเล่นเลยยาวเลยอย่างเงี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
สวยหนาว จบแล้วชนะแล้ว
ตีป้อมนะ
สวยสวย
สวยกายดูสวย สวยสวย
จบจบจบชนะแล้ว
ตาเนี้ยให้ใครเอ็ม วี พี อ่ะ
กูดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูตายตั้งเก้าอ่ะ ไอ้เหี้ย
ตายแปดอะ
เฮ้ยน่าน่าจะตีมนะ